โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลิเซอร์ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก คุณยังจำภาพความประทับใจแบบนี้ได้อยู่ไหม แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เพื่อตอบแทนแฟนรายการที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่น The First Ultimate จะกลับมาพร้อมความสนุกและจัดเต็มอีกครั้ง เพื่อฉลองก้าวเข้าสู่ปีที่ หก ของรายการ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ หรือรอติดตามความสนุกได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก เข้าสู่ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกกับ Max Jenmana ครับ หลังจากอิ่มอร่อยในรสชาติเข้มข้นของเมนูผัดไทยไฟทะลุแล้ว คราวนี้เป็นหน้าที่ของขนมอย่างครัวซองกันบ้างครับ ว่าแต่ทำไมสองอย่างนี้ถึงอยู่ภายใต้หลังคาเดียวกันได้ ไปฟังคำตอบพร้อมกันเลยครับ
หลังจากที่ผมโดนน็อกด้วยหมัดฮุกจากผัดไทยนะฮะ ตอนนี้ผมมาโดนหมัดแย็บครับผมจากครัวซองพรีเมียมนะฮะ
ค่ะ
นี่คือคุณอิงนะครับ สวัสดีคุณอิงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็คุณอิงมาแนะนำตัวครัวซองนะครับ ซึ่งตัวครัวซองเนี่ยคือความพิเศษของมันเป็นยังไงครับ ที่บอกว่าพรีเมียม และแต่ละรสชาติคือผมไปดูมาในในในเมนูอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเห็นว่ามีไส้หลายไส้มาก
อ๋อ ใช่ค่ะเอ่อจริงๆครัวซองของเราจะพิเศษกว่าแบรนด์อื่นค่ะ เพราะว่าถ้าให้เปรียบกับครัวซองแบรนด์อื่น เขาจะมีความเป็นเอ่อขนมปัง มีความเหนียวนุ่ม แต่แบรนด์เราเอ่อต้องการที่จะ present ให้กรอบและข้างในจะ
อืม ก็คือเป็นแบบปารีสครัวซองแท้ๆ
โฮ ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือ
แบรนด์ชื่อว่า Patisserie ถ้าผมพยายามพูดเป็นแบบภาษาสำเนียงฝรั่งเศส
<laughs> เป็น ค่ะ ค่ะเป็น Table สามสิบแปด Patisserie ค่ะ
Patisserie นะ
ลองลองลองฉีกดูก่อนก็ได้นะคะ
ได้ครับ ผมไม่รู้ว่าไหนรสอันไหนนะ
เอ่อถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นไข่เค็มนะคะแล้วก็จะเป็นฮอกไกโดค่ะ
ไข่เค็ม โอ้ยผม
เป็นนมสด
ฮอกไกโดนะฮะ
ส่วนไข่เค็มอะค่ะ จะเป็นไข่เป็ดแท้ค่ะ
อืม ขออนุญาตนะฮะ
ลองลองดูได้เลยนะคะลองฉีก
ผมใช้มือเลยนะฮะ
ได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ไส้เขาก็จะไหลออกมาเลยค่ะ
อืม
ข้างนอก
เยิ้มเลยครับ
ค่ะ คือ taste ของเขาก็จะมีความเป็นไข่แดงเค็ม
อืม
โดยเฉพาะค่ะ คือปกติแล้วเรากินไข่เค็มเราก็จะต้องมี taste ของความสักๆนิดหน่อยนะคะ
ใช่
ให้มันได้แบบ
อันนี้มัน
ได้รสของไข่แดงเค็มใช่ค่ะ
อันนี้มีมีความมัน มีความหวาน
จะเป็นไข่เป็ดค่ะ ฮอกไกโดก็จะเป็นนมสดแท้ค่ะ สังเกตได้จากข้างในค่ะ จะมีความเป็นโพรงแล้วก็จะมีความกรอบของผิวของครัวซองนะคะ
อืม
เราจะสังเกตได้เลยจากจากการฉีกออกมาแล้วก็ดูภายในได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ original นะคะ
อันนี้คือไม่มีไส้
ใช่ไม่มีไส้ค่ะ
อ๋อ
แต่เขาจะมีรสชาติโดยเฉพาะของของของตัวเขาอยู่แล้ว
ขออนุญาตนะครับ คืออย่างเงี้ยผมชอบมากเลยเวลากินครัวซองแล้วข้างในมันเป็นมันเป็นถ้ำอย่างเงี้ยครับคือมันจะมันจะหามันจะหาไม่ค่อยมีนะครับแบบว่าครัวซองที่แบบว่าจริงแบบใส่ใจกับความเป็น
ค่ะ ค่ะ
original
ค่ะ
อร่อยดีครับจากการที่เชฟแอนดี้ได้ได้ทำเมนูต่างๆมาเนี่ย
ค่ะ
ตัววัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็มาจากที่เดียวกัน
ก็คือเชฟจะเป็นคนคิดค้นสูตรแล้วก็เป็นผู้ควบคุม
อ่า
เชฟท่านอื่นๆแล้วก็เราก็ทำในหลายๆแบรนด์โดยเชฟ
อ่า อ๋อ
แอนดี้ค่ะ
งั้นรบกวนคุณอิง
ค่ะ
ฝากความพิเศษของเมนูนี้หน่อยครับ
อ๋อ ครัวซองนะคะก็ครัวซองของเรานะคะจะมีอยู่สามสาขาค่ะตอนนี้หลักๆก็จะเป็นสยามเซ็นเตอร์พารากอนและไอคอนสยามนะคะแล้วก็จะมีอยู่ที่ขายที่หน้าร้านผัดไทยไฟทะลุ สยามสแควร์ด้วยสามารถสั่งได้ผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นเดียวกันค่ะหรือต้องการ pre-order ล่วงหน้าก็สามารถ ทัก ไลน์ โอ เอ มาได้เลยค่ะเราจะมีบริการจัดส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณอิง
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้ก็ได้เวลามาลุยตามหา Idea แต่งบ้านกันต่อที่ Siam Discovery ครับ กับโซน Ecotopia Landmark รวมความเป็น Eco การใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
และตอนนี้นะฮะเรายังอยู่ที่ Siam Discovery ครับตอนนี้อยู่ชั้นสามนะฮะก็เราอยู่ในโซนเขาเรียกว่าโซน Ecotopia นะฮะซึ่งตอนนี้คุณแนนผมเรียกว่าคุณแนน
ค่ะ
Ecotopia แล้วกัน
ได้ค่ะ
ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม็ก
วันนี้อยากจะให้พาผมแนะนำหน่อยเพราะว่าเห็นว่ามีหลายโซนด้วยกันในนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับก็ผมกำลังหาของแต่งบ้าน
อ่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าบ้านผมตอนนี้ขาดสีเขียว
โอเคยินดีเลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวแนนจะพาชม
ครับผม
Ecotopia นะคะก่อนอื่นขอแนะนำก่อนว่า
ได้
Ecotopia ค่ะคือดินแดนสำหรับคนรักโลกนะคะ
ครับผม
ดังนั้นนะคะที่นี่ที่เรามีอยู่อะค่ะจะเป็นสินค้าเรียกว่าเป็นสินค้าออร์แกนิกทั้งหมดเลย
ออร์แกนิก
ใช่เรียกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณแม็กมาช้อปปิ้งอาจจะได้โซนสีเขียวกลับไปที่บ้านแน่นอนค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านนี้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยฮะผมชอบมาก
โซนแรกค่ะตอนนี้ที่กำลังพาคุณแม็กเดินอยู่อันนี้คือโซน hygienic นะคะ
ครับผม
โซน hygienic อะค่ะจะรวบรวมสินค้าตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนเลยค่ะแล้วก็ตรงข้างหน้าคุณแม็กเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะตัวนี้นะคะสามารถดักจับพวก
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะหรือว่าอย่างช่วงนี้ค่ะตัวนี้จะปล่อยตัวโอโซนออกมานะคะสามารถฆ่าเชื้อโรคในห้องของคุณแม็กได้
อืม อืม ไว้ในห้องนอนก็ได้
นะคะ ไว้ในห้องนอนก็ได้ค่ะสำหรับอันนี้นะคะอย่างอันนี้
นี่โซน must have
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นถุงขยะที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ
เฮ้ยดี Mother Packer
อ่าสมมุติว่าคุณใช้ไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะถ้าเกิดว่าคุณทิ้งถุงขยะนี้ไปแล้วเขาจะสามารถย่อยสลายเองได้ใช่
อ๋อผมว่าผมถือถุงขยะปุ๊บรั่วเลยครับ
<laughs> ไม่รั่วสิคะไม่รั่วค่ะแล้วก็จะมีตอนนี้ค่ะอันนี้จะห่างไกลโควิดด้วยการที่เราลดการสัมผัสเขาจะใช้เป็นเซ็นเซอร์นะคะเวลาพอเปิดเซ็นเซอร์ปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมา
เหรอ อ่า แล้วอันนี้กับอันนี้ต่างกันยังไงครับ
ต่างกันยังไงก็คือถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีตัวสายอยู่ที่บ้านอยู่แล้วคุณคุณก็ไม่ต้องซื้อทั้งหมดค่ะซื้อแค่หัวเท่านั้นเองใช่ค่ะแล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีมากมายเลยค่ะมีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดบ้านนะคะยาสีฟันอัดเม็ดอันนี้ก็เป็น
อ๋อ ก็ซื้อนี้แค่พออ๋อ
item hot มาก
เออ ชิลใช่ไหมชิลแอนโค
ใช่ค่ะ
ชิลโค
อัดเม็ด
คือ ผมไม่ต้องแปรงเลยฮะเคี้ยวอย่างเดียว
ก็ต้องแปรงอยู่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแบ่งครึ่งนะคะเช้าแล้วก็ตอนเย็นที่เป็นขวดแก้วอย่างเงี้ยเราสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้นำกลับมาเติมได้นะคะที่โกนหนวดอย่างเงี้ยคุณแม่อาจจะต้องใช้อันนี้เราก็
เอาแปรงใช่ไหมคืออมแล้วก็แปรง <laughs> อุ้ยสวย
มีผลิตจากออร์แกนิกเหมือนกันทำจากไม้อ่าแปรงสีฟันบางทีเผื่อจะไปเที่ยว
สวยเฉย ครับ
นะคะ ก็ใช้แปรงสีฟันแบบไม้ได้
อืม
ใช่ค่ะจะเป็นหลอดงั้นเลยมีเป็นเซ็ตช้อนส้อมตะเกียบเวลาออกไปตั้งแคมป์ตอนนี้ลูกค้าชอบตั้งแคมป์กันอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่
อย่างพวกนี้ทั้งหมดก็จะผลิตจากฟางข้าวโพดฟางข้าวสาลีอันนี้ก็จะกระบอกไม้ไผ่
สวยดิ อืม อุ้ยสวย ดีไซน์ผมว่าที่นี่เน้นแบบเน้นดีไซน์นะเนี่ย
ใช่ค่ะเน้นดีไซน์สำหรับคนเมืองค่ะ จะมีเครื่องนี้ค่ะเครื่อง เปลี่ยนจากเศษอาหารภายในบ้านค่ะให้กลายมาเป็นปุ๋ยแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปปลูกต้นไม้กันได้เลย
ไปปลูกต้นไม้ ใช่ผมเคยทำแล้วฮะ
อืม
แล้วก็
แต่อันนี้แค่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อจริงเหรอแป๊บเดียวเองผมเคยเก็บไว้แบบเป็นเดือนๆเลย
ใช่ค่ะ อ๋ออันนั้นมันเป็นแบบหมักแต่อันนี้เราก็ใช้เครื่องเอาภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงคุณจะได้ปุ๋ยออร์แกนิกออกมาเป็นแบบนี้เลย
อืม
อ่าอันนี้ก็ช่วยลดปริมาณก๊าซมีเทนในในโลกของเราให้มันน้อยลงด้วย
ที่จริงใน Ecotopia นี่โซนเยอะมากเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเยอะมากเลยค่ะจริง
มีกี่โซน
จริงๆเรามีด้วยกันทั้งหมดแปดโซนค่ะ
แปดโซน
ใช่แต่ก่อนจะไปถึงโซนสุดท้ายเดี๋ยวพาคุณแวะที่โซน Zero Waste ก่อนใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีขวดเหลือนะคะเรามีโซนสำหรับ
Zero Waste นะครับ
refill นะคะคุณสามารถล้างผลิตภัณฑ์ค่ะล้างขวดให้สะอาดแล้วนำมาเติมพวกน้ำยาล้างห้องน้ำหรือว่าเป็นน้ำยาถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะคุณ
อืม อันนี้เป็นแชมพู
อ่าอันนี้เป็นแชมพูเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกหมดเลย
แชมพู conditioner body lotion เจ๋งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนคุณเอาขวดของคุณมาค่ะแล้วคุณก็มาแลกกับเราเรา
ต้องขวดนี้ใช่ไหมฮะ
เรามีผลิตภัณฑ์ใช่
อ๋อก็คือเราเอาขวดอะไรก็ได้
ใช่ค่ะมามาแลกกับเราใช่ค่ะ
มาแลกขวดนี้ แล้วก็มาเติม
ใช่ค่ะอ่ามีในส่วนของสบู่ค่ะมีครอบคลุมหมดเลยหรือว่าจะเป็นเกลือขัดผิวก็มีนะคะคุณสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะใส่ได้ แต่ว่าคุณ อย่าลืมพกขวดพลาสติกมาแลกกับเราด้วยนะคะ
Ginger Soap อ๋อ ได้
อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูต้นไม้ค่ะ อย่างอันเนี้ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกวักมรกต ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปตกแต่งห้องอันเนี้ยสามารถฟอกอากาศได้ด้วยระหว่างที่คุณนอน ก็จะมีสีด่างตอนนี้กำลังฮิต
อันนี้คือทุกวันที่นี่ก็จะมาฉีดน้ำดูแลมันไว้ที่นี่ใช่ไหม
อันเนี้ยคือเราจุอากาศเข้าไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ ดังนั้นเขาก็จะเริ่มสร้างละอองน้ำเองเรียบร้อยเลย